สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูวีโก้ความเร็วปลายหายนะครับ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ผมไล่ดูอยู่ ก็มาเจอตรงพรมนะครับ พรมหนาไปนะครับทำให้ คันเร่งกดได้ไม่สุดนะครับ ระยะห่างก็จะเหลืออยู่เยอะอยู่นะครับ กดได้ไม่สุด เหลือแต่ผมก็ยังเกือบจะไม่สุดนะครับเหลือนิดนึงยังไม่สุดดี ยังไม่ชนเท่าที่ควรต้องกดแรงๆครับ เดี๋ยวจะตัดมาให้ดู เวลาที่ผมถอดขาคันเร่งมาถ้ากดสุดจะเป็นลักษณะแบบไหนนะ ก็วิธีการแก้ไขของผมนะครับ ผมก็จะนำพรมนะครับ ไปตัดเว้านะครับ ไม่ให้มันโดนขาคันเร่งนะครับ ก็ไปเย็บ ใช้จักรเย็บนะครับ ก็ให้ร้านก็ทำให้อีกทีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็กราบสวัสดีครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ